ริชาร์ด คี กูรูด้านฟุตบอลของ บีอิน สปอร์ต กล่าวหาบรูโน่ แฟร์นันด์ส กัปตันทีมของปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตั้งอกตั้งใจที่จะทำให้ตนเองได้ใบเหลือง เพื่อที่จะเลี่ยงไม่ต้องเล่นเกมกับหงส์แดงลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ประสบความพ่ายแพ้ต่อบอร์นมัธด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อสาม ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ในเกมพรีเมียร์ลีก คืนวันเสาร์ที่ผ่านมา และข่าวร้ายตามมาคือ บรูโน่ แฟร์นันด์ส จะพลาดเกมแดงเดือดกับลิเวอร์พูล สัปดาห์หน้า เนื่องจากการติดโทษแบน จากการได้รับใบเหลือง ครบ ห้า ใบ จังหวะใบเหลืองของบรูโน่ แฟร์นันด์ส เกิดจากการที่เขาแสดงอาการไม่เห็นด้วยกับการตัดสินของผู้ตัดสิน ปีเตอร์แบงค์ ซึ่งนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์จากริชาร์ด คี กูรูฟุตบอล ที่คาดการณ์ว่าการกระทำของบรูโน่อาจเป็นการจงใจให้ตัวเองได้รับใบเหลือง เพื่อหลีกเลี่ยงการลงเล่นในเกมกับลิเวอร์พูล ตอน สิบ นาทีสุดท้าย ยูไนเต็ดไม่เล่นเกมบุกแล้ว มันอาจจะโดน สี่ถึงห้า ลูก ผมคิดว่าเขารู้ว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นวันที่แย่สำหรับสโมสร คีกล่าว และเสริมว่า ผมคิดว่าเขาน่ารู้ว่าถ้าโดนใบเหลืองแล้ว จะทำให้พลาดเกมต่อไป มันเป็นบทสรุปเขาได้เลยล่ะ เขาไม่ใช่กัปตันทีม ไม่ใช่ผู้นำ และยังเปรียบเทียบตำแหน่งของเขากับรอยคีน อดีตกัปตันทีมแมนยูไนเต็ดที่มีชื่อเสียงในอดีต